สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hippo Channel นะครับ วันนี้จะมา พามาดูรถรุ่นหนึ่ง ดูอะไรอะ ดูรถ กระบะนะครับ เราเปลี่ยนแนวบ้างจากดูมอเตอร์ไซค์มาเยอะแล้ว วันนี้จะมาดูเป็นรถยนต์นะครับ จะมาดูที่เพิ่งโฆษณาเมื่อวานเลย เห็นในโชว์รูมพอดี นะครับ อยากจะมาดูว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นี่เลยนะครับ ที่เห็นตรงข้างหน้านี้ก็คือเป็น revo ตัวใหม่นะฮะที่เขาโฆษณาเมื่อวานว่า เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อ อ่า Z Edition นะครับ จากเดิมนี้จะเป็นหน้าอย่างนี้ ตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ยกสูง จะเป็นหน้าเหมือนตัวด้านขวา แต่วันนี้ โตโยต้าเขาเปลี่ยนนะครับ เป็นตัว หน้าเหมือนตัวยกสูงของตัวใหม่ละ เป็นกระจังหน้าเป็นเหลี่ยมๆนะครับ รุ่นที่เราเห็นคันนี้เป็นเป็นคันแรกนะครับ ที่มาลงโชว์รูมเลย แล้วก็เดินมาเจอพอดี ตัวนี้เป็นแคปนะครับ แคปเตี้ย สองจุดสี่ เจ Plus ก็เป็นตัว Z Edition นะครับ ราคาจริงๆมันอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ด้วยคันนี้นะครับเป็นสีขาว ก็จะถูกไป เจ็ดพัน บาท ก็จะเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นี่เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ความต่างก่อน เอาภายนอกก่อนนะครับ ภายนอก ก็คือจะเป็นล้อกระทะนะครับ คือ body นี้มันเหมือนพวกรถยกสูงเลยนะครับ กระจังหน้าสวยงามนะ แล้วก็ มีโป่งล้อให้ด้วย อ่า สังเกตโป่งล้อครับ โป่งหน้า โป่งหลัง มีโป่งหลังเรียบร้อยนะครับ แต่ส่วนที่ เล็กนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นล้อ ด้วยตัวนี้ก็ยังเป็นล้อสเปคเหมือนกับตัวตัวเตี้ยมาก่อน ก็จะเป็นล้อเล็ก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มันจะไปอยู่ในซุ้ม หาล้อไม่เจอเลยนะครับ แต่ตัวนี้แก้ไขไม่ยากครับ ถ้าเราเปลี่ยนล้อแต่งซิ่งๆก็รอละ นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวดูภายนอกรอบคันก่อน สวยงามครับหล่อเลย ตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็จะได้เป็นมือจับสีดำนะครับ ถ้าเป็นพวกยกสูงมันจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่กระจกอ่าสังเกตกระจกมองข้าง โครเมียมแล้วนะไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ สวยงาม ท้ายไอ้ท้ายหล่อๆเลยนะฮะ จะมีคำว่า Z Edition ชอบโฆษณามากเลย ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะฮะ ท้ายก็สายซิ่งครับ ไม่มีกันชนท้าย ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ซื้อหาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสายซิ่งก็ส่วนมากก็ถอดออกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ความชอบนะครับ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนะครับ มาดูพร้อมกันผมก็ยังไม่ได้ดูเลยบอกตรงนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็น smart cab smart cab คือ cab เปิดได้นะฮะ โอเค กระจก ก็แผงข้างกระจกไฟฟ้าอะไรก็มาเต็มนะครับ ก็คือเทียบเทียบกับยกสูงเลย ถุงลมนิรภัยก็มีสามลูกนะครับ เหมือนกัน เกียร์ขอดูเกียร์นิดนึง เกียร์ธรรมดาตัวนี้หก speed นะครับ ก็เดินหน้าหก speed ละนะครับเดี๋ยวแอบดูกุญแจเขามีกุญแจคาไว้พอดี กุญแจก็จะเป็นรีโมทสองอันนะครับ เป็นแบบ ขอดูหน่อย เหมือนมีดพับมีดพับนะครับ jack jackknife key ไอ้หล่อนะครับ เปิดไฟดูหน่อยแผงมาตรวัดก็สวยงามนะครับ เครื่องเล่นมาพร้อมนะครับ แอร์อะไรก็มาหมด ก็ไม่ได้ตัดสเปคออกนะครับ แต่ราคามันถูกลง เมื่อก่อนอาจากราคาเดิมมันถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะ มันอยู่ที่ หกแสนห้า หกแสนห้าหมื่น ครับ ใช่ หกแสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้มันเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าเดิม ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่นี่เป็นสีขาวนะฮะได้ลดไปอีก เจ็ดพัน บาท คุ้มๆนะครับ ไม่ได้ตัดสเปค หกเกียร์เหมือนเดิม ออปชันข้างในก็ตามที่เห็นนี่เลยครับ สวยงาม อันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะครับ ผมไม่ได้ระบุสเปคอะไรมากมาย รวมๆว่าแจ่ม อันนี้ผมชอบเลย มองตรง จากที่ผมก็ชอบแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้วันนี้มาเจอกระบะ เต็มๆนี้ก็น่าโดนฮะ น่าโดน โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจถ้าอยู่เชียงใหม่นะครับ มาดูได้นะครับ Toyota Raize นะครับเรืองวัดเยื้องวัดเจ็ดยอดเป็นศูนย์ใหญ่เลย อันนี้ก็มีตัวเตี้ยหน้าหล่อ Z Edition ตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ มาถึงโชว์รูมแล้วนะครับ เห็นเมื่อกี้ถามพี่เซลเขาบอกว่าคันนี้มีเจ้าของแล้ว มีคนจองแล้ว อ่า มัน มันสวยจริงๆฮะ ยังไงก็ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ มีคอมเมนต์อะไร ติชมยังไงกับรถคันนี้ก็ ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ในความคิดผมนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาแต่งโชว์บนโชว์รูม ตัวเตี้ยเหมือนกัน แต่เป็นหน้าเก่า ใส่ล้อนี่หล่อเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี่สีดำ นี่ฮะ คือถ้าถ้าใส่ล้อแบบตัวเนี้ย จบเลย คันเมื่อกี้ตัวเตี้ยหน้าหล่อโหดมาก นะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ